ท่านตั้งใจฟัง จะอธิบายทั้งเรื่องสมาธิให้ฟัง บางทีบางคนเราอาจจะไม่เคยทำสมาธิก็ได้ บางคนก็เคยทำมาแล้วก็มี ไม่เคยทำก็จะได้ทำอันนี้แหละ มันรู้เรื่องกันทำสมาธิคือทำยังไง เบื้องต้น ก่อนที่จะทำสมาธิ เราต้องคิดค้นถึงเรื่อง เหตุผลของการทำสมาธิไปก่อน เหตุผลว่ามีอะไรอื่นไกลหรอกนอกจากเราหาตัวจิต หาจิตให้เห็น จิตคืออะไร ใจคืออะไรให้เห็นตัวนี้ซะก่อน ถ้ายังไม่ทันเห็นจิตก็ทำสมาธิไม่ถูก ถึงทำไปก็เป็นไปหรอกแต่ว่าไม่รู้จักว่าจิตคืออะไร ทำได้ก็ทำไปอย่างนั้นแหละ ไม่มั่นคง ไม่เห็นตัวจิต จะทำสมาธิได้ยังไงจะให้มั่นคงได้ยังไง จิตคือตัวคิด ตัวนึก ตัวปรุงตัวแต่ง อันนั้นอาการของจิต ให้รู้จัก ทุกคนต้องมีคิดมีนึกมีปรุงมีแต่ง มีทุกคนนะ อันนั้นคือตัวจิต ให้จับตัวนั้นให้ได้ แต่วิธีจับ ท่านสอนไว้หลายอย่าง บางครูบางอาจารย์นั่นก็ สอนด้วยแปลกต่างๆหลายตำรับตำรา แต่ในผลที่สุด รวมลงแล้วก็ เพื่อจับจิตอันนั้นให้ได้ บางคนก็อาศัยพุทโธหรืออานาปานสติ หรือมรณานุสติ บางคนก็ยุบหนอพองหนอสมาระหังอะไรต่างๆสุดแล้วแต่ใครจะชำนิชำนาญทางไหนฝึกหัดยังไงก็ได้ แต่ข้อสำคัญแล้ว ต้องการให้จิตมารวมในจุดเดียว รวมคือรวมสมาธิคือรวมบริกรรมนั่นเอง จิตมารวมในสมาธิมารวมบริกรรมมาแล้วนั่นเรียกว่าสมาธิแล้ว ตรงนี้มันยากตรงนี้แหละมันยากเห็นจิต แต่เห็นทุกคนในจิต แต่ว่าจับตัวจิตไม่ได้ อาการคิดนึกส่งสายสารพัดปรุงแต่งทุกประการ อันนั้นเป็นตัวอาการของจิต ไม่ใช่ตัวจิตแท้ คือว่า คนทำการทำงานนั้นเรียกว่า กิริยา ตัวคนแท้นั้นมีต่างหาก ผู้ทำมีต่างหาก ให้เห็นตรงนั้น อาการที่จิตคิดนึกปรุงแต่งสารพัดทุกอย่างนั้นเป็นอาการของจิต ตัวจิตแท้นั้น ไม่ใช่นั้น เหมือนกับคน ตามรอยโค ตามไปรอยโคไป แต่ตัวโคยังไม่ได้เห็น เมื่อเห็นตัวโคแล้ว ไม่ต้องตามรอย อันนี้ก็ชั้นเดียวกัน เมื่อเรา บริกรรมพุทโธหรืออานาปานสติก็ตามแต่ให้เอาอันเดียวนั่นแหละไม่ให้เอามาก ให้เอาอันเดียวจิตมันจึงค่อยอยู่ เอาละอย่างวัดวนอยู่ มันก็เลยไม่ลง พอเอาอันเดียวเท่านั้นแหละ จิตมันอันที่ใจจิตมันมีอันเดียว ที่ว่าหลายนั่นคือ หลายอย่างแล้วประการนั้น เพราะอาการของจิต ตัวจิตแท้ตัวเดียว เมื่อจิตรวมไปแล้ว ไม่มีแล้วอาการ พุทโธก็หายไป หรือหมด ไม่มีพุทโธ ยังเหลือที่จิต เรื่องอาการของจิตมันหลายอย่าง ชำระลงทุกอย่างทุกประการแล้ว คือชำระนั้นต้องการให้เห็นโทษ ความคิดของนั้นให้เห็นโทษความปรุงความแต่งให้เห็นโทษอันนั้นเป็น ให้เห็นโทษของมัน ถ้าเมื่อเห็นโทษของนั้นก็วางของนั้นหมด มันยังเหลือแต่จิตผู้เดียว ที่ท่านว่าเอกคตาจิต ที่จิตมีอารมณ์มันเดียว อารมณ์มันเลิศอันเดียว อันนั้นแหละตัวสมาธิแล้ว คราวนี้เมื่อถึงจิตแล้วครับเมื่อถึงจุดตัวจิตแล้ว มันจะกลายเป็นใจ จิตกับใจมันต่าง พระองค์ก็พระพุทธเจ้าท่านก็เทศนาเหมือนกัน จิตอันใดใจนะใจในจิตอันนั้นท่านก็พูดเหมือนกันท่านก็เทศนา แต่ว่า ทำไมยังต้องพูดสองอย่าง คือพูดจิตพูดใจ เรามา พิเคราะห์ดูว่า จิตคืออะไรผู้คิดผู้นึก ผู้ปรุงผู้แต่ง ผู้ส่งผู้สายสารพัด ไปตามอารมณ์ต่างๆเรียกว่าจิตอย่างอธิบายไว้ในเบื้องต้น คราวนี้เมื่อละของนั้นหมด แล้วเข้ามารวมอยู่อันเดียว อันนั้นเรียกว่าใจ อย่างเราเขาพูดกันทั่วไปหมด เรียกว่า มีคนมีใจมีจิตมีใจเขาก็พูดกันอยู่ ใจคืออะไร ใจคือตัวกลาง จึงเรียกว่าใจ ไม่มี อดีตอนาคต ลงปัจจุบันเลย อันนั้นจึงเรียกว่าใจใจคือตัวกลาง ภาษาของเราก็พูดกันอยู่ว่า ที่ไหนตรงกลางตรงนั้นเป็นใจ อย่างว่าใจมือใจเท้าใจอะไรก็ตามเถอะ ตรงกลางนั่นแหละ คันว่าจิตมันออกไปสองไปข้างลงเท่านี้แล้ว ข้างลงตรงกลางนั้นเป็นจุดใจ ตรงนั้นแหละ เรียกว่าใจ เราทำสมาธิภาวนาต้องการให้เห็นจิต จิตคือผู้คิดผู้นึก อย่างอธิบายมาแล้ว ตัวจิตแท้นี่ ไม่คิดไม่นึก เข้ามาเป็นใจแล้วกัน หัดตรงนั้นให้ได้ตรงนั้น ขานี้อานิสงส์ขานี้ ทำสมาธิมันจะได้อะไร ได้ ได้อยู่นั่นแหละ ได้ยังของที่ไม่มี สมาธิท่านต้องเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ยอมสละทุกสิ่งทุกประการ แม้แต่อารมณ์ในใจก็ไม่ให้คิดนึก ว่าอยากจะให้เห็นอยากจะให้เป็นอยากจะให้เกิดให้มี ถ้าหาก มีอย่างนั้น ไม่เป็นใจ มันไม่เป็นกลาง วางหมดทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่ไม่จะตั้งใจ สมาธิตั้งแต่เกี่ยวว่า ไม่ตั้งใจยังก็จริง เวลามันจะเป็นลงไปนั่นมันจะเป็นสมาธิ จิตปล่อยวางเฉยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง อันปล่อยวางนั่นนะ มันไม่มีอารมณ์ในใจ ความสุขในที่นั้นจะเกิดมีขึ้นมา หาประมาณไม่ได้ ความสุขในทางธรรม แปลกจากสุขในโลก สุขในทางโลกนั้น มีเงินมีทองเข้าของสมบัติมากเรียกว่าสุข แต่สุขทางธรรมนี้ไม่มีอะไรหมด ให้พิจารณาดูให้ดีด้วยว่า ของมีมากๆแล้วนั้น มันสุขไหม เข้าใจว่าเป็นสุข สุขอันนั้นมันเลย เข้าใจสุขเป็นทุกข์ สำคัญทุกข์มันเป็นสุข คือทุกข์ในการหาในการบริหาร ในการรักษา มีแล้วต้องรักษา มีเงินมีทองก็ต้องรักษา ยิ่งสมัยนี้ยิ่ง แย่ทีเดียวมีเงินมากๆไปไหนก็ลำบาก กลัวเขาจะเรียกค่าไถ่อะไรต่างๆเขาก็จะ จับไปเรียกค่าไถ่ อันนั้นสุขที่ไหนล่ะคะนี่ จึงว่าสุขในการมีของโลก มันไม่สุขไปแล้วสุขในทุกข์ สุขในทางธรรม หมดเรื่องเลย ปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ความอยากเป็นอยากนี้ก็ไม่ได้ ก็ไม่ให้มีในที่นั้น เวลาจิตมัน จะรวมเป็นสมาธิ อะไร แม้คำบริกรรมก็ทอดทิ้งหมด ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ความวางว่างความวางนั้นมันว่าง มันปลอดโปร่ง ไม่มีอมิตรในที่นั้น เมื่อบุคคลเข้าถึงในที่นั้นแล้ว จะรู้ด้วยตนเอง ว่าสุขเป็นแค่ไหน พูดไม่ถูก ให้รู้ด้วยตนเอง ว่ามีสุขขนาดไหน นี่แหละหัดสมาธิต้องเป็นอย่างนี้ คำว่า ผู้ฝึกหัดเบื้องต้น ก็ดีและท่ามกลางที่สุดก็ดีไม่มีปัญหา หัดอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้แล้ว โดยการที่ปล่อยวางไป จิตรวมมาเป็นหนึ่งไปแล้ว ถึงอัปปนาสมาธิ ปล่อยวางหมดคำบริกรรมก็ดี อันนั้นไม่ใช่เบื้องต้นไปแล้ว ไม่ใช่ปฐมมันเป็นมัธยมอุดมไปแล้ว ฝึกหัดตั้งหลายปีตั้ง9 ปี 10 ปี แต่ไม่ถึงขนาดนั้น จิตไม่ถึงขนาดนั้น ยังคำบริกรรมอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นล่ำไป ธรรมะคำสอนพระเจ้ามันแปลก เวลาจะเป็นแต่เดียวเดียว ถึงที่สุด ของสมาธิ สมาธิถึงที่สุดเลย ถึงที่สุดคืออัปปนา ใครจะหัดก็ได้ก็หัดเถอะ ที่สุดของสมาธิคืออัปปนา นี่อธิบายเพียงแค่นี้ เอาแต่ขณะที่ชอบใจของเราที่สุด เอาวันนั้นอ่ะเอาคำบริกรรมนั้นอ่ะ ให้เอาอันเดียว กำหนด ลงที่สติ ตั้งสติกำหนดลงที่ใจ สติก็ใจนั่นแหละ ใจก็ใจนั่นแหละ ใจรักษาใจ เมื่อตั้งสติคือความระลึกได้อยู่ตลอดเวลา รักษาใจนั้น ให้เห็นอยู่ทุกขณะ คิดนึกสงสัยและจะรู้เรื่องของใจ ตามรู้ตามเห็นอยู่ตลอดเวลา เมื่อรักษาใจอย่างนั้นแล้ว มันละอายหรอกใจมันนะคิดนึกมันละอายหรอกต่อไป มันจะโลภโกรธหลงอะไรก็ตามเถอะคันตามใจแล้ว มันหยุดทันที มันไม่คิดไม่นึก ไม่สงสัย หยุดทันที ที่ตามไม่ ที่ไม่มีสติตามมันหรอกมันยังค่อยส่งไปมันยังคิดนึก เมื่อมันไม่ส่งมันหยุดคงที่ แต่ยังไม่ทันเป็นสมาธิเต็มที่ยังมันรวม ให้อยู่ในคำบริกรรมซะก่อน พอมันรวมลงไปแล้ว ไม่รู้สึกอะไรหรอก เรานั่ง อยู่ก็ไม่รู้สึก นั่งกี่ชั่วโมงกี่โมงไม่รู้สึกนั่นแหละ มันมีแต่สมาธิความเยือกเย็นสงบอันเดียว ให้จับตรงนั้นให้ได้การได้ที่หนึ่งแล้วนั้น ไม่ใช่ว่าจะหายไม่ใช่ว่าจะหยุดเพียงแค่นั้น หัดให้มันได้บ่อยๆตั้งเก้าปี10 ปีเท่าไรก็อยู่ไปเถอะ ให้มันชำนิชำนาญ จนกระทั่ง จะทำ สมาธิเมื่อไรก็ได้ ยืนเดินนั่งนอนทำได้ทุกขณะ จะให้มันคิดก็ได้จะให้มันนึกสงสัยก็ได้ให้มันปรุงมันแต่งก็ได้จะไม่คิดไม่นึกมันปรุงแต่งก็ได้ อยู่สงบเต็มที่ ให้มันชำนิชำนาญให้ก่อน อย่าเพิ่งไปหามันเลยตัวปัญญา ปัญญาคืออุบายที่จะให้เป็นสมาธินั้นเป็นอุบายปัญญาอย่างยิ่ง ยากนักคนซึ่งจะทำสมาธิได้ ถ้าไม่มีปัญญาไม่สามารถทำสมาธิได้ นั่นแหละตัวปัญญา คือ อบรมจิตใจ ให้เป็นสมาธิ ละสิ่ง ที่เป็นกังวลเกี่ยวข้องทุกสิ่งทุกประการ อันนั้นเป็นตัวปัญญา หัดปัญญานี้ไปก่อน ปัญญาศาสนาจะไปพูดง่ายมันจะไปพูดกันเลย ไม่ใช่ของง่ายๆสูงทีเดียวปัญญาศาสนา แต่ละมรรคแต่ละผลนี่ แต่ละชั้นภูมินี่ ที่เดียวไม่เกิดอีกหรอก มันปัญญาศาสนา มันเกิดแล้วทีเดียวแล้วก็ เท่านั้นอ่ะ ทั้งคนไอการที่เอามาพิจารณานั้นอนุโลมตามต่างหากไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีก อันนั้นจึงเอาไว้ซะก่อนให้หัดปัญญาตรงนี้ซะก่อน เข้าใจว่าตนไม่มีปัญญา เดี๋ยวฉลาดอะไรต่างๆมีปัญญาเกิดในที่นั้นแหละ